สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมมาวิน Channel นะครับ วันนี้ นี่มี skin ปืนสกาใหม่นะครับ เป็น skin สกา Megalodon Alpha Alpha Megalodon Alpha นะครับ นี่ สถานะบวก damage หนึ่งบวกอัตราการยิงหนึ่ง ลดความเร็ว reload นี่เลเวลหนึ่งโคตรเท่ อ๋อ แต่ถือว่าเลเวลสองแบบดีนะเฮ้ยเลเวลสองจะแสดงภาพอาวุธสังหารนะครับ เวลาสังหารนะครับ นี่เอ้ย มันจะมีนี่สกิ มันจะมีแบบ เอฟเฟกต์เข้ามาด้วย เอฟเฟกต์สังหาร ดูดูยิงยิงยิงขู่ ไฟโคตรสวย ทำมาดีมาก จี เอ็ม เฮ้ย อัตราการ พอมาถึงเลเวลหกแล้วนะครับ อัตราการยิงก็จะเป็นสองนะครับ อัตราการยิงสอง นี่ครับถึงเลเวลหก เลเวลสุดท้าย อัตราการยิงสองเท่ากันครับ แต่มีท่าทางพิเศษเข้ามาด้วยนะครับ นี่มาดูกัน โคตรเท่ จี เอ็ม เขาโคตรลงทุนมา ว้า อันนี้ก็จะเป็นชุด ชุดแรงแรงแดง season ใหม่นะครับผม ชุดแรงแดง ชุดนี้ไม่โคตรสวยอะสวยเกิน
เรามาตีกันเล่นมาตีกัน
โอ้โห เอาน้องน้อง
เล่นเรามาตีกัน
เฮ้ย สวยมวยโหไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนั้น เอ็ม เอ็น เจ ที วี เฮ้ยโคตรสวยอะ สองหนึ่ง เฮ้ยชุดแรงแดงซีซั่นนี้ โคตรสวย แบบชุดแรงแดงเด็ดๆต้องจัดมาหน่อยแล้ว ผมมีอยู่สามพันเหรียญไง อันนี้ใครไม่ต้องไปถึงแรงแดงก็ซื้อได้นะครับ ถ้ามีแบบเหรียญพออันนะ ชุดแรงแดงซีซั่นใหม่โคตรสวยเลย สกาใหม่เขาทำมาสวยมากเลยครับ เอ อาร์ เวลาคับขันเนี่ย แบบก็ต้องแบบชักแม็กไวๆอ่ะ แต่เขาลบก็หลายๆช่องอาจพวกช่อง บางช่องก็อาจจะบอกว่ามันไม่ดีนะครับ แต่บอกเลยสกาที่มันบวก ปืนอะไรก็ได้ที่มันบวก damage อ่ะ ผมคิดว่าดีหมด <laughs> คือผมแบบ ยิงศัตรูแล้วมันไม่ค่อยตายไงมันสวนกลับมาเม็ดเดียวตายเลยอะไรประมาณนั้นอ่ะ ผมอัดตัวศัตรูไปตั้งหลายเม็ดมันไม่ตาย โคตรเซ็ง แล้วเพื่อนมันเหงาอ่ะ เพื่อนมันเหงา
ให้มันเจ้าเหรอ
เหงาเหงา
เหรอเหรอ
อืม
เหรอเหรอ
อ่าอันนี้เสียงเสียงน้องผม
ครับผม อยากครับผมเหรอ
อยากอยากให้มีพวกเอ็ม
ยังเหรอ
พี สี่สิบ ว้าย อยากให้
ยังเหรอ
มาริยา อยากให้มีปืน เอ็ม พี สี่สิบ แบบสองสองกระบอกอะถือได้อะโคตรดี
กัน
เอ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
ตราปั๊มซากุระอะไรไม่รู้ไม่รู้จัก ไม่ดูนะผมเพิ่งเล่นแบบ โหมดซีวีซีนี้เอ้ยไม่ใช่โหมดซีวีซี ผมเพิ่งเคยเล่นแรงแบบ ไม่เจออะสงสัยมันจะมี ไอ้ไอ้หนึ่งมกราคมนี้นะครับเออก็ก็ผ่านมาแล้วแหละมันมีโหมดเกาะสวรรค์ใหม่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมค่อยรีวิวผ่านในคลิปหน้านะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ขึ้นแรงโกครับผมก็ได้รับมารับแต้มมาถึง สามพัน เลยนะครับ <laughs> ก็เลยได้มีเงินไปซื้อของให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับผม
ทำอะไร
ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแรงหรอกแทบไม่ได้เล่นเลยแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับ
ต้มเป็นเลยต้มเป็นมัน
ลิ้นพันลิ้นพัน ลิ้นพัน
เอาที่
อุ๊ยอุ๊ย
น้ำเป็นจุ่มน้ำหนึ่ง
วี เอสเอส ดียอดดียอด
จุ่ม
เออมันไม่มีอ่ะ
จุ่มน้ำเป็นเลยแต่เป็น
เสียงเสียงโคตร
จุ่มน้ำ
เสียงเบามาก เอ็ม พี สี่สิบ ไม่มี skin อะ คือแย่มากเลย
จริง
เอ็ม พี สี่สิบ เขาต้องมี skin นะครับแบบถ้าไม่มี skin คือผม ยิงศัตรูแบบผมผมชอบยิงประมาณ ระยะกลางไงก็ยิงไม่ค่อยตายเท่าไหร่นะครับ แบบ ไม่มีคนเลย คนน้อยมาก คลิปที่แล้วผมแบบ ก็ เช้ามาก็เป็น ประมาณเที่ยงเที่ยงครับก็เป็นเกมแรกของวันเลยนะครับสำหรับคลิปที่แล้วก็อาจจะดูกากๆนิดนึง คลิปนี้ด้วยแหละ ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับว่า อยากอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ใน Free Fire อะไรประมาณนั้นนอก Free Fire ก็ได้ เออผมอยากให้ทำผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ เกี่ยวกับอะไรก็ได้นะครับพวกจัดอันดับนะครับผมไม่ค่อยมีคอนเทนต์ทำคลิป นึกไม่ออกช่วงนี้
พ่อกับแม่ครับ
ของใหม่มาก็ขอรีวิวมาก่อนละกัน
อืมพ่อกับแม่
อะไรนะคะ
หนูรักพ่อกับแม่
อืม
หนูรักพ่อกับแม่ด้วย
เออรู้แล้ว
รักพ่อกับแม่
เหรอ คุยกับน้องแป๊บ
หนูอยากหาพ่อกับแม่นะ
อุ้ยด้านล่างด้านล่างตัวนี้
นายเป็นเจ้าหน้า
ยิงโคตร
พลังไม่มี
มาริยา
พลังใจไม่ได้
เงียบๆหน่อยค่ะ
เป็นตาย
มาริยาเงียบๆหน่อย
เป็นกิน
เงียบๆหน่อย
เป็นตาย
เงียบๆหน่อย
นี่ไงนี่ไง นั่นไง
<laughs> น้องผมพาโคตรโคตรโคตรวัวอะ
นั่นไงนั่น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 โตแล้ว
เฮ้ย เมื่อกี้มันมีคนชื่อว่า
นั่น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 เลยนั่นนั่น
จี เอ็ม ตัวปลอมด้วย เงียบๆนะคะหูพี่วินจะแตกแล้ว โคตรดังอะ
นั่นเลยนี่นะอืมมันก็นั่นไงเนี่ยพี่ นั่น
เอาศพ
อ่ะอ่ะ อ่ะ ตั้งไว้ตั้งไว้
แป๊บนึงเงียบๆหน่อย
อืม
อยู่ไหนวะ เพื่อนเล่นโคตรโหด โอ้โหยิงไม่โดน ดาวหนึ่ง หนีไปแล้ว ไม่เอา เดี๋ยวแตก เฮ้ยกอซ่ามี เอ อาร์ ด้วยดีว่ะ เออเพื่อนแย่งไป ทิ้งขยะแป๊บ เอาของมาโคตรมั่วเลย
พี่วินครับพี่วินกาวางวางนี่วาง วางวาง พวกกลุ่มแรกก็ถูก
เผื่อเพื่อนจะเล่นของอะไรนะครับ
มือวาง
มาเล่นเพื่อนมาเล่น โอ้คลิปนี้จะเจอสกาไหมเนี่ย โอ้เพื่อน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ปะโอ้เพื่อนไม่อยู่นิ่งเลยเอ เอ็กซ์ เอ็ม แปด จริงด้วย พี่บอกไอ้คนดูบอก ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย ก็ยิงหัวไม่คมเลย อ๋อ ได้มาแล้วหนึ่งคิว เวลาพวกหนึ่งหนึ่งอะครับผมก็จะยิงหัวแบบ แทบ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 ทุกเม็ดนะแต่เวลาเล่นจริงๆก็ ยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ก็จะมียิงโดนบ้างนะครับสำหรับบางช่วง เวลาที่ไม่หล่นก็จะมาก็จะโดนนะครับส่วนเวลาที่หล่นก็ อาจจะโดนเม็ดหนึ่งไม่ก็ไม่โดนเลย นี่เสื้อแดงๆ มีกระเป๋าโคโน่ เสื้อแดงๆโคตรสวย ชอบชอบ เนี่ยกระเป๋ามันบังอะ กระเป๋ามันบังเสื้อแรง อยากได้สกา สกา สกาสกาเออก็สกาปืนสกาแหละ ตอนแรกก็นึกว่าเพื่อนจะแบบ เก๋ๆ มียาอยู่ห้ากล่องมีไอ กัญชาอยู่สองอัน เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่กัญชาพูดผิด มีไอกินขณะวิ่งอยู่สองอัน inhaler ปะ อ่านชื่อแป๊บ inhaler ใช่ inhaler มี inhaler อยู่สองอัน มียากี่กล่องนะห้ากล่อง สกา ไม่ใช่สกาวะ อุ้ย เอาเกาะสี่มายังไงวะ
มากเลย
เกาะสาม
หนัก
ไม่ใช่สกา เฮ้ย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  พาราฟาวไม่เล่นดีกว่า เอ้ย วี เอส เอส โอ้ สิบสี่ ว่าปืนผิดตลอดเลย ซ้อมซ้อม
รักพ่อกับแม่
อยากยิงทิ้งมากเลยเจาะเจาะแล้วมันร่วงอะไรมานั้นน่ะแล้วก็ทับคนตาย โคตรเอา อยากอยากอยากให้มันมีนะ เอฟ เอฟ อะเกม เอฟ เอฟ อะครับอยากให้มันมีมากเลย เพื่อนบอกอันนี้หมดแรงอยู่ก็วิ่งไล่จัง <laughs> เออเหลือยี่สิบสองคนแล้วอะ ฆ่าได้แค่หนึ่งคิวเองไม่ไม่ไม่อยากแคมอะ ข้างหน้าเป็นหนึ่งเหรอเพื่อนโอ้ แบบเวลาคนมาจะได้ลอยหัวได้เลยไง ใส่ที่เก็บเสียงอ้าเวลสองเดี๋ยวคนมาลอย อยากบวกนะว่า อยากบวกอะ ช่วงนี้เลือดมันร้อน อยากบวก นี่เห็นไหม เลือดร้อนจนตา ตาตาไฟลุกอะ เอฟเฟกต์โคตรสวย สวยมวยไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแป๊บนึง เพื่อนเพื่อนกระเป๋าเลยวะ ทิ้งไม่ได้กับของโคตรเยอะ เปล่าโยนโยนทิ้งเฉยๆ นี่ข้างหน้าตัวนี้ ชัดชัด เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ไกลไปอะวิ่งชาร์จไม่ได้เลย ติดละติดหัวละ ดาวหนึ่ง เฮ้ยนี่นี่เสื้อโป เอ้ยแต่แต่แต่ปืนนี้หนักมากเลยนะ โคตรหนักอะ ได้มาแล้วสองคิ้ว อุ๊ยเยอะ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  แตก เยอะเยอะเยอะขอเข้าบ้านก่อน เหมือนมีอีกสอง เหมือนมีอีกตีหนึ่งอะ มีสกาปะ ไม่มีเลย มีสกาปะ ไม่มีอีกแล้ว สงสัยพวกมือใหม่เอ๊ะ บนบ้านฟาร์มมาหลอนนะ แคมป์ดีไหมเนาะถ้าแคมป์เดี๋ยวมันก็ไม่แตะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ไม่ค่อยชอบ ไม่แคมป์ดีกว่า ก็ไม่ค่อยได้แคมป์หรอกนะไม่เคยแคมป์เลยอะ แทบแทบ ถ้าไม่เคยมันก็เกินไป ท่านผู้ชมก็อาจจะหาว่าโม้ ว่าแทบไม่เคยแคมป์เลย อุ๊ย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 ต้องไปช่วยเพื่อน ต้องไป เจ็บเจ็บ บันบึ้ม ระวัง ลงหนึ่ง โคตรอัดตัว แตก อ่ะผิดปืน
ปิดปีน ปิดปีนปิด
โอ้ยเงียบหน่อยมาเรีย
ปิดปีนนะปิดปีนปิดปีน
สเปซอยู่ไหน
ปิด no ปิดปิดปีน
อุ้ยเมื่อกี้มีสกา
ปิดเมื่อกี้มันจะตาย
โอเคได้สกามาแล้วท่านผู้ชม
ให้ตายแล้วผู้ชม
น้องก็พูดตามจังเนาะ
ไม่จมนี่นี่ไง ผู้นี้ นี่ไงไอ้จม ยังมากเลยเลยที่จม
เรียกสกามาแล้ว กับห้าคิว
แม่ก็ จากตัว
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวพี่วินเปิดให้ดู
อยากตัวว่า แม่ไม่เป็นว่าหนูเลย
แป๊บ ไปไปขอป้าปุ๊ไปเดี๋ยวป้าปุ๊ให้ อยู่ไหนวะเอ้ย ไม่ได้เอาฟอนนะ ลืมไปเลยว่าต้องเข้าวง ไม่มีใครดักใช่ไหม โอเค ซ่อมก่อนเสร็จแล้ว ฮะ แป๊บนึงสิ ได้ที่หนึ่งไหมนะ ไปให้แม่ปูเปิดพี่วินไม่รู้รหัส
แม่
พี่วินไม่รู้ค่ะ ไปอยู่ข้างในกับป้าปูก่อนเลยพี่วินเข้าไป
แม่
ไม่มีสกา สวยเกิน เดี๋ยวหัวหลุด เหลืออยู่ตีหนึ่งอะ สองตีดิ สามสามสามตี สองหันสาม เหลืออีกสามตีที่ผมต้องสู้ถ้ารวมหมดแล้วก็น่าจะประมาณสี่ตี เหลือสามตีละ ไม่ก็สี่ตีนะครับสามไม่ก็สี่ตี ถ้าสี่ตีก็คือตีละคน โอ้เพื่อนไม่น่าตายเลยอะ โดนไก่ฆ่าตายอย่างเงี้ยเพื่อน โอ้เพื่อนไม่น่าตายเลยไม่สมควรตาย <laughs> เอ้ยสามตีละแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนี้เข้าไปใกล้ๆ เงียบเจ็ดเก้ากันนะอยากจอยมากเลย แต่ระแวง เช็คของแต่งแป๊บ ของแต่งไม่ครบด้วยขาดอะไรขาดแม็กโอ้ยมันมันยิ่ง reload ช้าๆอยู่โอ้ ข้างหน้าผม บนเขามีไหม ไม่น่ามี กลัวกลัว
ว้าวว้าว
เงียบเงียบหน่อยค่ะ อุ๊ย เห็นแล้วตัวหนึ่ง อุ๊ย แตก เอ้า เฮ้ย เกิน ไหลเลยอ่ะ ไอตัวดีป่ะที่ผมยิงไปอ่ะ โอ้ย เก่งเก่ง ได้อยู่ได้อยู่หัวคมอยู่นะตีเนี่ย เฮ้ย ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าหัวนะท่านผู้ชมถ้าดูย้อนหลังก็น่าจะตัวนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามาดูกันดีว่าตีนี้จะแตกไหมไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยแคนอะไรวะ แรปเปอร์อีกแล้วโอ้ โดนแคนนี้ตบตลอดเลย เอาเป็นว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวดูดูกันได้ได้ที่เท่าไหร่ โอ้ยไม่ขึ้นดิโอ้ยแรง ได้ที่สามห้าคิว เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเจ็บ พูดพูดดีๆหน่อย เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็จะมารีวิว หมดทั่วไปมั้งก่อนสวรรค์ใหม่ เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ